สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random นะคะ หัวข้อวันนี้คือ จักรวาลจะมอบของขวัญอะไรให้กับคุณนะคะ จักรวาลจะมอบของขวัญอะไรให้กับคุณในเดือนนี้นะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ฟังไว้สำหรับรับพลังงานบวกๆนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เราต้องคิดว่าเราเป็นลูกรักของจักรวาลนะคะ ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนจักรวาลก็จะมองเราและก็ดูแลเรา เมื่อถึงจุดหนึ่งจักรวาลก็จะต้องมอบของขวัญ ของขวัญพิเศษให้เราเนาะ เราต้องตั้งจิตมั่นลักษณะแบบนี้นะคะ <laughs> จักรวาลจะได้ยินนะคะ ในสิ่งที่เราตั้งจิตระลึกถึงเสมอ 10 ดาบ 10 ดาบ โอ้ เพิ่งจะตัวตนคุณนะ เพิ่งจะ เจอสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตมา เจอความสูญสิ้น เจอความสูญเสีย เจอความเจ็บปวด รวมไปถึงเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุก็แล้วแต่เนาะ ก็คนเจอภัยพิบัติก็มากมายนะ คนที่เจอเกี่ยวกับแนวการปะทะก็ให้แนวชายแดนก็ระมัดระวังการปะทะด้วยเนาะ คุณอาจจะเพิ่งจะสูญเสียอะไรที่มันหนักหน่วงกับชีวิตไปเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ The Temperance คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน ชะตาชีวิตครั้งใหม่ ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เป็นการจบสิ้น เคราะห์ร้ายๆในชีวิตของคุณน่ะ ถ้าชีวิตก่อนหน้านั้นคุณเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส อุปสรรคถาโถมมากมาย เจอกับความสูญสิ้น เจอกับความสูญเสียมากมาย เคราะห์กรรมนั้นน่ะกำลังจบสิ้นลงนะคะ ชีวิตจะมีการ ผันเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น อาจจะรวมไปถึงมีเกณฑ์จะต้องมีการเดินทางโยกย้ายก็ได้นะคะ จริงๆชีวิตคุณก็เป็นนักเดินทางนักโยกย้ายอยู่แล้วเนาะ ก็โยกย้ายจนชินแหละ มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องพลิกผันชีวิตครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบนี้นะ คุณไม่ต้อง อะไรอะ คุณไม่ต้องหวาดกลัว คุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันไปแล้วฉันจะดีหรือเปล่า ชีวิตมันจะดีขึ้นไหม ถ้าฉันเปลี่ยนมาทำอย่างนี้ ถ้าฉันย้ายไปอยู่ตรงนั้น มันจะปลอดภัยดีไหม ถ้าตามหน้าไพ่แม่บอกว่าย้ายแล้วอ่ะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม การที่คุณอยู่จุดเดิมๆตรงนี้ เหมือนจักรวาลบอกว่า เอ้ย อย่าอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้มันเป็นเคราะห์กรรมของคุณนะ ออกจากตรงนี้ไปเถิด The Hermit The Hermit หลายๆคนนะ หลายๆคนแม่หมอมองว่ามีเกณฑ์ได้เข้าสู่ทางธรรม แล้วมีเกณฑ์จะได้บรรลุธรรมด้วยนะคะ ถ้าคุณต้องการเดินทางสายทางธรรมน่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะภาวนาอธิษฐานลงมา เพื่อที่จะอยากไปอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจริญรอยตามพระพุทธองค์ คุณจะได้ประสบความสำเร็จในที่นี้หมายความว่าประตูแห่งทางธรรมของคุณน่ะ มันได้เปิดขึ้นแล้ว ก้าวแรกที่คุณเข้าสู่ทางธรรมอ่ะ คุณสามารถที่จะบรรลุโสดาบันได้ มันเป็นประตูที่คุณจะสามารถปฏิบัติต่อยอดไปในขั้นต่างๆได้นะคะ หลายๆคนเขาบอกว่าบางครั้ง ผู้ที่จะมอบของขวัญพิเศษหรือของขวัญล้ำค่าให้กับคุณเดือนนี้ อาจจะไม่ใช่ใครที่ไหนนะ อาจจะเป็น บรรพบุรุษของคุณเอง เจ้าที่เจ้าทางของคุณก็เป็นได้นะคะ เขาอาจจะเห็นคุณกำลังรู้สึกซึมเศร้า กำลังรู้สึกเจ็บปวด กำลังรู้สึกอยู่กับความสูญเสีย เขาอยากจะปลอบประโลมคุณนะคะ อยากจะปลอบใจคุณ อยากจะให้คุณแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มีจิตสภาวะจิตที่สงบสุข สงบสุขนะ 8ถ้วย 8ถ้วยเห็นไหม เดี๋ยวคุณอาจจะต้องจำใจออกจากตรงจุดนี้ไป อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐาน ไปสู่ต่างถิ่นแดนไกลเลยก็เป็นได้นะคะ ก็เป็นได้นะ หน้าที่การงานของคุณ ถ้าใครที่ทำงานกิจการส่วนตัว คุณอาจจะมีการย้ายฐานการผลิต ย้ายฐานการผลิต แต่เป็นการย้ายฐานการผลิตที่มันดีขึ้นอะ ที่มันมั่นคงนะคะ หรือคุณจะมีการริเริ่มกิจการใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นงานที่มั่นคง และใครที่สมัครงานรอคอยการเรียกงานอยู่ คุณมีเกณฑ์จะได้งานนะคะ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ ได้รับการโปรโมท แต่ว่าตำแหน่งงานของคุณนะมันอาจจะต้องมีการ ยักย้ายถ่ายเทที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะต้องไปอยู่ที่อื่นนะคะ อย่างเช่นได้บรรจุก็ได้บรรจุต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ค่ะ ย้ายแผนกก็ได้ไปย้ายแผนกไปยังบริษัทที่อยู่อีกอะไรล่ะ อีกมณฑลนึงอะไรเงี้ย อีกภูมิภาคนึงอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ถามว่าดีไหมดีนะคะ โอ้จักรวาลจะส่งคู่มาให้กับคุณนะคะ คู่แท้คู่ทวินเฟรมของคุณ คู่ของคุณเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะ เป็นคนอยู่กันคนละที่คนละถิ่นน่ะ คนอาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนา ต่างวัยกับคุณได้หมด คู่ของคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดจาเยอะ เป็นคนที่มีหลักการ มีจิตวิญญาณที่สูงนะคะ มีการปฏิบัติ มีเซนส์ มีจิตสัมผัสสูงอะค่ะ เขาเป็นคู่แท้ของคุณ จักรวาลจะส่งคู่รักของคุณ จักรวาลอาจจะมองว่าตอนนี้ดูคุณจะโดดเดี่ยวอ้างว้างไหมต้องเผชิญกับวิกฤต เผชิญกับปัญหาชีวิตคนเดียว เขาอาจจะรู้สึก เห็นสภาพความโดดเดี่ยว ความอ้างว้างของคุณน่ะ แล้วก็เห็นใจ จักรวาลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะส่งคู่ twin flame มาให้กับคุณนะ เดี๋ยวเราดูไพ่ oracle สักหน่อยเนาะ เป็นคู่ twin flame คู่ twin flame คือคู่ที่อธิษฐานกันมาทุกชาติทุกภพแล้วฟันฝ่าอุปสรรคจนเรียบร้อยจนได้มาเจอกัน อ่ะฮะนะคะ ส่วนใหญ่คู่ twin flame จะต้องมีความแตกต่างกันมากๆอะค่ะ ไม่วัยต่างกันก็อยู่คนละที่คนละทางก็คนละชาติคนละศาสนาได้นะคะ ไหนดูซิ ความรักของคุณจะเป็นยังไง จักรวาลอุตส่าห์จะมอบคู่ให้คุณ คุณจะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายไม่ต้องเผชิญปัญหาความทุกข์คนเดียว ให้คุณมีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจมาเคียงข้างกายคุณนะคะ คุณจะได้เจอรักที่เขาเรียกว่า รักที่สบายสบายอะรักที่มันไม่ต้องมีข้อผูกมัด รักที่มันไม่ต้องมีข้อจำกัด รักที่มันไม่ต้องมีการมาแบบตามหึงตามหวงกันนะคะเป็นรักที่เข้าใจกัน ในระดับของจิตวิญญาณ นะ เข้าอกเข้าใจเขาแล้วมีความผูกพันกันนะคะ ผูกพันกันได้แหละสิ Past life relationship ในที่นี้คู่ของคุณอาจจะเป็นคนเก่าในความสัมพันธ์ ที่เคยออกจากความสัมพันธ์คุณไปแล้ว หรือว่าเคยจบกันไป หรือว่าเคยเหินห่างกันไป สมัยนั้นเคยรักกันแต่มันไม่ได้สมหวังนะคะ ย้อนกลับมาสมัยนี้อะค่ะ เนื่องจากเขาเป็นคู่ของคุณต่างคนต่างก็ไป อะไรไปทดสอบชีวิตของตัวเองจนกระทั่งทดสอบเรียบร้อยก็หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นรักครั้งเก่าก็อาจจะ return กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขามอบคนนี้มาให้เป็นคู่ชีวิตคุณ เพราะคนคนนี้ เป็นคนที่ประสบการณ์ชีวิตสูง จิตวิญญาณสูง เป็นคนที่เข้าใจโลกอะเข้าใจโลกอะผ่านโลกมาเยอะอะค่ะ ผ่านอะไรมาเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเขาจะดูแลคุณอย่างดี Heart to Heart Conversation เห็นไหม จักรวาลจะมอบคู่ที่เข้าอกเข้าใจสื่อรักกันด้วยจิตด้วยใจนะคะ ความรักของคุณอาจจะโรแมนติก จะมีความเข้าอกเข้าใจคือมองหน้ามองตาก็รู้ใจกันไม่ต้องพูดกันเยอะนะคะ ไม่ต้องมีการทะเลาะอะไรกันทั้งนั้นนะคะ มันเป็นความผูกพันระดับทางจิต เนาะ นี่จักรวาลเห็นไหมเขาเห็นว่าคุณโดดเดี่ยว คุณอ้างว้าง คุณทำงานหนัก คุณเป็นผู้ที่ต้องเสียสละตลอดเวลา เป็นผู้ที่โอ้โหชีวิตต้องเจริญโยกย้ายตลอดเวลาดูเหน็ดเหนื่อยเนาะ การไปไหนมาไหนคนเดียวอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นเพศผู้หญิงอย่างเงี้ย มันเหนื่อยเหนื่อยนะ แล้วมันก็ดูจะแบบ เสี่ยงอันตรายด้วยเวลาเราไปอยู่ที่ไหนคนเดียว เขาก็เลยมอบคู่คนเนี้ยมาให้คุณแหละ The Devil The Devil บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเจอกับสภาวะที่เป็นรักสามเศร้ามาตลอดไหม รักที่ถูกหลอกลวง รักที่ถูกโกง รักที่แบบไม่ใช่ รักที่แบบไม่ได้รักคุณจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเคยหย่าร้าง เคยผิดหวังในความรัก คุณอาจจะรู้สึกระแวงว่ารักครั้งนี้มันจะดีหรือเปล่า แต่จักรวาลบอกว่าคนคนนี้ เขามอบให้กับคุณนะ ส่งมาเพื่อให้คุณมีความสุขในชีวิตรัก มีความสุขในชีวิตรัก เป็นรักแบบไร้ขอบเขตจำกัดนะคะ รักที่คุณกับเขาอาจจะเลือกที่จะไม่อยู่ด้วยกัน แต่ไปไปมาๆในความสัมพันธ์ก็ได้นะ ถ้าตัวคุณเองไม่ต้องการการยึดติด ไม่ต้องการพันธนาการ ต้องการใครสักคนที่เข้าอกเข้าใจคุณ แล้วสามารถคุยกับคุณได้ทุกเรื่อง เวลามีปัญหาเราปรึกษาหากัน หารือกันได้ บางทีก็จูงมือกันเข้าวัดได้ ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ แต่ไม่จำเป็นต้องมานั่งผูกมัดตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ถ้าคุณต้องการลักษณะแบบนี้ จักรวาลก็จัดสรรคนลักษณะแบบนี้มาให้กับคุณ ที่สำคัญจักรวาลบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาช่วยเหลือ สัมพันธ์กับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ หมายความว่าการงานของคุณนะในวันข้างหน้า คุณก็อาจจะมีคู่ของคุณคนเนี้ย เป็นเหมือน คู่มิตร คู่มหามิตรของคุณ คอยช่วยเหลือในหน้าที่การงานของคุณให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ พูดง่ายๆเนี่ยเขาหาคนที่รักคุณที่สุด อยากจะดูแลคุณตลอดเวลา ดูแลคุณอย่างดี รักคุณอย่างแท้จริง ช่วยเหลือคุณได้ในทุกๆอย่างนะคะ มาให้กับคุณเนาะ ต่อดีกว่า จักรวาลมอบของขวัญอะไรให้คุณอีก งานก็ได้ไปแล้ว ความรักก็ได้ไปแล้ว มีอะไรให้อีกไหมอ่ะ ลูก ใครอยากจะได้ลูกบ้าง บางคนแต่งงานมาเนาะ ทำกิ๊บ2ครั้ง3ครั้งก็ยังไม่ได้บุตร จักรวาลจะมอบอภิชาติบุตรให้กับคุณนะคะ เป็นเด็กดี เด็กเรียนเก่ง เด็กว่านอนสอนง่าย เด็กที่จะนำโชคนำลาภ เด็กที่จะดูแลคุณยามแก่เฒ่านะคะ มาให้กับคุณ เนี่ย หลายคน ส่วนใหญ่นะ คนมีฐานะเนี่ย การจะมีบุตรทีนึงยากยากเนาะ แต่คนจนๆนี่หัวปีท้ายปี <laughs> มีลูกเยอะเหลือเกิน บางทีคุณอาจจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณก็ได้นะ หรือไปขอกับองค์ใหญ่ต่างๆ พ่อแม่กวนอิมก็ดี องค์ที่คุณนับถืออะค่ะ เขาก็จะประทานบุตรมาให้กับคุณ The Emperor The Emperor ของขวัญชิ้นใหญ่ของคุณอีกชิ้นหนึ่งคือตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูงสูง สูงสูงเลย บางคนอาจจะ ได้ทำงาน รัฐมนตรีสสสวนายกไปจนถึงได้มีความสัมพันธ์กับคนระดับ สูงๆพวกเชื้อเจ้าต่างๆทั้งในไทยและต่างประเทศนะอาจจะตำแหน่งของคุณอาจจะสูงถึงระดับเจ้าชายเจ้าหญิงหรือกษัตริย์ได้นะคะ เนี่ยจักรวาลจะมอบ อิทธิพลมอบอำนาจให้กับคุณให้คุณเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมีอำนาจมีหน้าที่การงานที่สูงส่งมีคนนับหน้าถือตานะคะหรือไม่คุณก็อาจจะมีคู่ที่เป็นลักษณะแบบนี้ได้หรืออาจจะมีพ่อบุญธรรมเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะที่ จะมาคุ้มครองคุณ เป็นเกราะป้องกันให้กับคุณดูแลคุณนะคะ หรือไม่ก็ตัวคุณเองนี่แหละค่ะที่จะได้ขยับหน้าที่การงานไปขึ้นสู่ระดับสูงสุดเลยก็เป็นได้นะคะทั้งในไทยและต่างประเทศหรือบางทีคุณอาจจะได้ไปดีลงานกับคนในหน่วยงานรัฐบาลหรือองค์กรต่างชาติระดับบิ๊กอะค่ะ ซึ่งการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ ถ้าคู่ของคุณก็มองไปเลยคนต่างชาติต่างถิ่นที่มีอิทธิพลมียศศักดิ์มีตำแหน่งมีธุรกิจที่ใหญ่โตอ่ะ ต่อนะอย่างเช่น ถามว่าใหญ่โตได้หลายบางทีก็อาจจะเป็นแบบ คณบดี อธิการบดีในสายการศึกษาผบ.ทบ.อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกทหารตำรวจที่มียศศักดิ์ระดับสูงๆนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองอยู่ในระดับแบบนั้นก็อาจจะคู่ของคุณนะคะที่จะเป็นระดับแบบนั้นนี่จักรวาลเขามอบของขวัญให้คุณแบบนี้ ตัวคุณเองและตัวบุตรของคุณวันข้างหน้าก็จะมียศศักดิ์สูงนะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง ถ้าคุณอยู่ในวัยเรียนจักรวาลก็จะมอบของขวัญให้คุณได้ไปแลกเปลี่ยนได้ไปเรียนได้ไปอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนในประเทศที่คุณอยากจะไปในประเทศที่เจริญรุ่งเรืองนะคะเจริญทางวัฒนธรรมทางสังคมทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเทศที่มันดูแล้วมันน่าอยู่อ่ะ หกไม้เท้าหกไม้เท้าเห็นไหม ถ้าใครรอคอยการสอบบรรจุ การปรับตำแหน่งนะ การสมัครงานเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจักรวาลจะมอบความสำเร็จให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของคู่ครองเนี่ยได้อยู่กันยิงยาวยิงยาวจนแก่เฒ่าเลยล่ะนะ The Moon The Moon ใครที่เจอในเรื่องอิทธิพลสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณไสยมนต์ดำหรืออะไรก็แล้วแต่นะจักรวาลจะหาคนมาช่วยคุณนะขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปนะคะถ้าใครอยู่กับคนที่คิดไม่ดีหรือเคยโดนมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นวิบากกรรมเก่าที่คุณจะต้องเจอแต่จักรวาลบอกว่าคุณไม่ต้องไปเสียอกเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียไปเพราะวันข้างหน้า สิ่งที่คุณจะได้มาเนี่ย มันเยอะแยะมากมายกว่าที่คุณสูญเสียไปเยอะเลย คือได้มาแบบ เสีย10อาจจะได้กลับมาเป็น100อะไรแบบนี้ค่ะ หรือไม่สิ่งที่คุณสูญเสียไปนะมันอาจจะเป็นสะพาน ทางผ่าน ที่จะทำให้คุณก้าวขึ้นไปในระดับสูงได้ เวลาที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะ เปลี่ยนชะตาหรือถึงเวลากำหนดชะตาคุณจะต้องมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องมีค่าผ่านทางนะคุณ ในสวรรค์หรือในนรกก็ดีเขาจะต้องมีค่าผ่านทางค่าผ่านทางหรือค่าปรับเปลี่ยนมันก็เหมือนกับเราไป เดินทางไปที่ไหนเราก็ต้องมีตั๋วเปลี่ยนเราก็ต้องไปจ่ายเงินเขาอะค่ะเราไปซื้อของอะไรเราก็ต้อง มีค่าผ่านทางตรงนั้นอะอาจจะเป็นบารมีก็ได้อริยทรัพย์ก็ได้หรือเป็นโภคทรัพย์ก็ได้ บางครั้งสิ่งที่คุณสูญเสียไปมันก็คือค่าผ่านทางนั่นแหละค่ะที่จะปรับชีวิตของคุณใหม่เนี่ยเนาะ ดังนั้นเสียเล็กเสียน้อยช่างมันค่ะ เพราะสิ่งที่คุณจะได้มาไม่ว่าจะอำนาจและความยิ่งใหญ่และคู่ครองที่ดีที่มีอำนาจวาสนาเป็นคู่เคียงบารมีกับคุณน่ะเป็นคู่มหาจักรพรรดิของคุณน่ะ เนี่ยค่ะที่คุณจะได้มานะที่จักรวาลเขาจะมอบให้คุณรอคอยสิ่งเหล่านี้ดีกว่าเนาะ มีสิมีจักรวาลจะมอบอะไรให้คุณอีกไหมหนอ สุขภาพคุณจะกลับมาฟื้นคืนดีกลับมาแข็งแรงนะ แต่เขาอยากให้คุณเนี่ยปล่อยวางปล่อยวางนะปล่อยวางกับสิ่งที่ มันสูญเสียกับอดีตที่มันเลวร้ายเนี่ย ยังไงคุณก็ปลอดภัยนะ และคุณก็จะปลอดภัยจาก ภัยพิบัติจากสิ่งชั่วร้าย นะคะถ้าคุณรู้สึกระแวงว่าการที่คุณจะอยู่ในจุดสูงๆการที่คุณจะมีตำแหน่งหรืออำนาจระดับสูงแล้วเนี่ย คุณจะรอดปลอดภัยจากพวกเสือสิงห์กระทิงแรดจากคนแบบที่จะอิจฉาหรือจากคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณที่เป็นกลุ่มก้อน คุณจะปลอดภัยจากคนเหล่านั้นไหมคุณจะชนะคนเหล่านั้นได้ไหมชนะค่ะนะ ถ้าคุณมีบุพการีที่เจ็บป่วยอันเนื่องมาจากโรคภัยไข้เจ็บหรืออันเนื่องมาจากโดนกระทำจากคุณไสยมนต์ดำคุณก็จะมีคนมาช่วยนะคะมีคนมาช่วยให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณปลอดภัยได้นะ หรือไม่ตัวคุณเองนี่แหละค่ะที่อาจ จะถูกกำหนดให้ไปช่วยบุคคลนี้บุคคลเหล่านี้ หรือกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งหลังจากที่คุณช่วยเสร็จมันอาจจะเปลี่ยนชะตาของคุณเองให้ไปสู่ความยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ของชีวิตได้นะคะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย เอาเป็นว่าการไปเดินทางคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะอาจจะไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งก็ได้นะหรือไปทำหน้าที่อะไรบางอย่างอะแล้ว การเดินทางการทำหน้าที่ครั้งเนี้ยมันหนึ่งคุณจะไปเจอคนรักคนรักที่มีฐานะที่สุดยอดมาก นะสองก็คือ สิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วเนี่ยมันจะ คนคนนั้นเขาจะอุปถัมภ์คุณและพลิกชะตาของคุณไปสู่ความยิ่งใหญ่ความมีอำนาจสูงส่งนะในชีวิตของคุณรวมไปถึงบุตรคุณด้วยนะคะที่จะได้มาเนาะ งานภารกิจใดๆที่คุณจะทำในวันข้างหน้าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะและก็จะประสบความสำเร็จด้วย แต่แม่หมอมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ปฏิบัติแบบบรรลุทางธรรมแล้วนะคะ แล้วคุณเอาบารมีอำนาจทางธรรมของคุณไปช่วยเหลือผู้คนแล้วบุญกุศลตรงนั้นนะคะที่มันเป็นสิ่งตอบแทนมาให้กับหรือเป็นสิ่งที่จะพลิกชะตาวาสนาของคุณใหม่อ่ะเขาเรียกว่าชะตานี้จะมีการชะตาพลิกแบบพลิกฟ้าพลิกดิน พลิกฟ้าพลิกดินได้นะคะมันเป็นชะตาของคุณนะ คือพลิกแบบสูงส่งพลิกแบบยิ่งใหญ่พลิกแบบชีวิตจะไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วอะขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะ ดูสิจักรวาลมอบของขวัญให้คุณแบบสุดยอด มีอะไรอีกไหมเอ่ย ส่วนในคู่ครองของความรักนะทีนี้ถ้าเกิดเคสบางคนแบบ ถ้าไปเจอคู่ที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเป็นพวกมาเฟียมีอิทธิพลถ้าคนคนนี้ ความรักอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่ในเรื่องของ ความมียศศักดิ์ความมีอำนาจและความมั่งมีคุณจะมีตรงนี้นะคะมันอยู่ที่ว่าจิตคุณน่ะ กำหนดอยากจะได้อะไร ถ้าคุณอยากได้อำนาจวาสนาไม่ได้ต้องการความรักแต่ถ้า จักรวาลบอกว่าคู่คนเนี้ยจะเป็นคนนำพามาให้คุณได้มีชีวิตที่มี เหมือนส่งผ่านคุณอะ ให้คุณมีอำนาจมีเงินทองคุณก็จำจะต้องเจอคนคนนี้นะ แต่ที่สุดแล้วคุณก็จะจบวิบากกรรมกับเขาได้แล้วคุณก็จะเข้าสู่ทางธรรมได้นั่นแหละนะ ต่อไป มีอะไรอีกไหม7ถ้วย9เหรียญนะคะ จบท้ายด้วย The World เนาะชีวิตคุณจะ ไม่ว่าคุณจะคิดฝันทำอะไรก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จโครงการใดๆที่คุณจะทำมันก็จะประสบความสำเร็จในบ้านปลายของคุณคุณจะมีทั้งยศศักดิ์ ฐานันดร ความมีอำนาจสูงสุดความเป็นเศรษฐีนีบางทีคุณอาจจะได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายท่านผู้หญิงคุณผู้หญิงหม่อมราชวงศ์หม่อมหลวงอะไรก็แล้วแต่นะคะ รวมไปถึงฟ้าชายฟ้าหญิงก็แล้วแต่นะคะคุณมีเกณฑ์จะได้รับการแต่งตั้งชีวิตคุณเนี่ย ในเดือนนี้โอ้โหอุดมสมบูรณ์ พร้อมพรั่งพร้อมด้วย ลาภยศชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง พร้อมสรรพค่ะเขาเรียกว่าชีวิตบริบูรณ์พร้อมทุกอย่างนะคะ มีงานตำแหน่งงานงานคุณอาจจะมีทั้งงานประจำและงานส่วนตัวควบคู่กันก็ได้นะคะงานจะต้องดีลกับคนใหญ่คนโตคนต่างชาติเยอะนะ แต่ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จจักรวาลมอบสิ่งสูงสุดให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางโลกนะและในเรื่องของทางธรรมทั้งบรรลุธรรมทั้งตำแหน่งงานระดับสูงทั้งได้เป็นเศรษฐีนีทั้งได้มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์รวมไปถึงบุตรหลานของคุณและครอบครัวของคุณก็จะสุขสมบูรณ์ไปกับคุณด้วยนะคะรวมถึงจักรวาลส่งคู่ครองที่เป็นคู่มหาจักรพรรดิให้กับคุณเพื่อให้คุณได้ร่วมทำหน้าที่จนปฏิบัติจนประสบความสำเร็จได้ด้วยนะ นี่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่นะคะที่จักรวาลมอบให้กับคุณในเดือนนี้นะก็เปิดจิตตั้งจิตอธิษฐานรับตามหน้าไพ่นี้เลยค่ะ แล้วคุณก็จะสุขสมหวังนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ